ผมรอดหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยรอขอบูหน่อยขอบูหน่อยพี่ขอบูหน่อยด่วนพี่แม่ผมร่วงจริงพี่ขอบูหน่อยขอบูหน่อยครับสบู่ไม่เร็วจะตายพี่ผมตายจริงอันเนี้ยที่พี่ไม่ให้ผมตายจริงพี่ ไม่มีใครตายครับไม่มีใครตายครับในตู้อะ
หมอฝากซื้อโทรศัพท์ไปหน่อยดิหมอ
พี่เอ็นดู
ได้ป่ะ
ได้ขายต่อ
เอาดิ โอ้
ไม่นะลูกพ่อ มึงเออนะลูก
เฮียโคตรกาก
สองเครื่อง
กาก เฮียแก๊งอะไรอ่ะ เงาตีแก๊งอะไรอ่ะ ไม่กากเลยวะ
ตีเสาร์อาทิตย์นะ
ว่าใจตี
น้อยกว่าสู้เขาไม่ได้
ผมรอดพี่เรียกอะไรพี่
เอาเลข49กินมา
เพิ่งสร้างคนน้อยกว่าสู้เสาร์อาทิตย์คนเยอะแล้วอยู่นานกว่าไม่ได้แค่โคตรกาก
มีสบู่ไหม
มีแล้วสบู่ไปกดตังค์มาดิ
ดูไปโชว์เด็ก
กดตังค์เท่าไหร่พี่
เอาอะไรดี
พี่สองเครื่องใช่ไหม
เอาเครื่องเดียว
เอาไปก่อนเลขอะไร
เราเรียกแก๊งมารวมหน้าตู้ปลาก็ได้นะพ่อ
ไม่ได้ถ้าเรียกรวมหน้าตู้ปลาโดนบอกให้มันแยกกันก่อนเดี๋ยวกลัวจากตู้ไม่รวม
เลขอะไรนะพี่
86
บอกให้มันแยกกันไปก่อน
กึ่มกึ่มอ่ะใช่ไหมพี่พิง
กระเป๋า935
เสาร์อาทิตย์เนี่ยโดนแก๊งกึ่มกึ่มตีอ่ะ
ผมโดนรันแล้วดิพี่
เย่โดนแก๊งวันหยุดตีอย่างเงี้ยโอ้มักกากเลย
เอาครับพี่
พี่ผมขอโทรศัพท์หน่อยพี่
กล้วยอ่อนเกิน
โทรศัพท์ขอโทรศัพท์ขอตังค์1,000เลยพี่
แก๊งวันธรรมดา
49
ยี่ก่อนเพิ่งเอากูไป
เอาไม่ใช่ผมมีแล้ว
บอยมึงโดนอะไรวะ
ขอ1,000เลข49
โดนเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร
มึงไปก่อนเลยแม็กมึงไปก่อนเลยกูบอกให้มึงไปก่อนเลยถ้ามึงเป็นตัวหลุดนะไอ้สัตว์
ได้พี่
โดนดุนะโง่
ธรรมดา
โดนตีเรื่องอะไร
เขาบอกว่าสูตรเหมือนว่ะกูก็เลยบอกเขาไปว่ามันเหมือนกูก็เลยบอกเขาไปว่าเหมือนตรงไหนลองเอาปากกามาบง
ตีตั้งแต่วันสองวันแรกเลยเว้ยปล่อยเราขนาดนี้เพื่ออะไรอ่ะ
สองวันแรกมันไม่พร้อมไงสงสาร
เขาอาจจะ
เกี่ยวหรอกพี่
เขาอาจจะหาปากกาไม่เจอ
เอาตอนพร้อมนิดนึง
เนิร์กไปไหมเนิร์ก
ยังไม่หนุกเลยตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ตอนนั้นมีกันอยู่
ไปไหมไปไหม
ไปไหนอ่ะ
ไปหาที่หลบดิตอนเนี้ย
ไม่ผมเออดิ
แล้วของไม่หายเหรอไอ้บอย
ไม่หายผมมีประกัน
อ๋อ
โดนแน่
แต่ผมอ่ะลืมมาบัตรประกันออกมาพี่
ไม่พี่แม็กมานี่พี่แม็กมานี่หน่อยมานี่หน่อย
เขาดักคนนี้เขาดักเป้า
ตะบอย
ครับว่าไงมาดิ
ตะบอยคุยมีกี่คน
พี่อะเกือบเมื่อกี้
4-5 คน
แน่นปะ
ตำรวจช่วย
ไปถึงมันอะแน่นนะ
กูบอกให้ไปกันก่อนไอ้เหี้ยอย่ารู้ว่ามันตรงตู้ปลาไอ้เหี้ยงงอะไรวะ
ดุดิ นี่อ่ะ เอาเวอร์หัวหน้า นี่มาอีกหนึ่ง
ไอเนี่ยน่าจะเสาร์อาทิตย์มึงรอรันแม่งเลย
ไอ้บอยเอาดิ
เอ๊ะ ว่ามึงรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองเย้
บอยมึงต้องเอาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาหามึงถึงในตู้แล้ว
ดีพุทธาเมื่อก่อนไม่มีใครมาแลกูอยากจะส่งมึงก็ต้องเบนไม่มีใครมาอุ้มโชว์ เสือมึงก็ไม่เคี่ยวไม่มีพิษต้องเคี่ยวงูถ้าอยากจะเดี่ยวมา Familie ไอ้สัตว์ไม่ต้องมาเสี่ยมกู
เย้
ชอบพวกเอาหน้าวางท่าหรือใช้ใจอ่ะเงินแดง
พวกเดียวกัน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 
มันจะลอกกันซะแล้ว
สายบินเลยครับสายบินครับสายบิน
ไอ้หนุ่ม เดียวกันไร จำเสียงได้ป่ะนี่
ใครเขาบ่น
แล้วไอ้เนิร์ก
ผม
ไม่ได้
ตะโก้เองตะโก้ตะโก้
ใครเขาบ่นอะไรวะเสียงไอ้มาดีเนี่ย
เงินแดงพวกกูมีเป็นล้านถ้าไม่ใช่สมชายแล้วใช่ใครวะพี่เบ้งเนี่ย ตีพวกมึงเสร็จเพื่อนก่อ
ผมโดนติดคุกไปเคสหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในคุกเต็มเลยนะเมื่อกี้
เงินทุกบาทกูสุจริตรอจับผิดพวกกูต่อไป อ๋อรู้แล้วตีกันเพราะตีเพราะไม่จ่ายสินสอดแน่เลยเฮีย
อ๋อรู้แล้วเรื่องเมื่อวานใช่ปะ
พี่กระถินแล้วไม่ยอมจ่ายค่า
จริงๆแล้วไม่ใช่สีสูตรด้วยสีสูตรคือประเด็น
สินสอดไง
เมื่อวานเหรอ
เขาอ้าง
ไอ้เลมมาดีกว่า
สินสอด ไม่รับตะบอยไง
แต่เมื่อวานคุยกันแล้วไม่ใช่หรอจะจ่ายบอยแบบสินสอด10 ล้านอ่ะ
โอ้
ใช่
ตะบอยเดินจีบอ่ะตะบอยอ่ะ จีบแต่ปากแข็งอ่ะเอ้าอีกหนึ่ง สามว่ะ เคียวเบา เสาร์อาทิตย์ปะทะเฉาก๊วย
ไม่ใช่ชาออสหรอ
เขาตึงอ่ะ
อะไรนะ
เอาไปคุยอ่ะเขาตึงอ่ะ
ปลดปะเนี่ยนี่ปลดปะเนี่ย ไม่ปลดจ้ะ ตีกันตีกันดีเดี๋ยวขายยาเอายามาเดี๋ยวมาขาย
คือลงผมละ
หักเปอร์เซ็นต์20
ว่าไงลูก
มา
โทรศัพท์หน่อย
ขายยาให้รับจ้างขายยาครับผม
ไม่มีโทรศัพท์
เปอร์เซ็นต์20%
มี
ทั้งหมดเลยวะ
รับจ้างขายยาที่ตีกันอยู่
ตีกันวะ
20%
ใครตีกันอ่ะ
นี่ไงชาวกล้วย
นี่ไอ้พวกบอยโดนเหรอ
พี่ผมขอพี่ดูขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยพี่
นี่ไอ้เฮียมึงจะมา
เฉาก๊วยเหรอ
เอาไรบอย
ขอข้าวมาหน่อยพี่มีข้าวป่ะขอ49 49 49
แก๊งไอ้บอยมันเฉาก๊วย
นี่จะมาทำทรงงัดแก๊งอื่นครับเป็นไงล่ะมึง
เอาแต้มอันนี้เอาแต้ม เพชรพาแต้มน้อยสุดละรีบไปทำ อย่ามามัวแต่มาดูคนอื่นเถอะรีบไปทำแต้มเถอะพฤษภาเหี้ยแต้มไม่มี
พฤษภาอะไรเฮ้ย
พฤษภาเฮีย
พฤหัส
พุธพฤหัส ดีๆช่วยถูกด้วยพุธพฤหัส
รีบไปทำแต้มมาแก๊งพี่อ่ะ
ไม่เดี๋ยว
แต้มกูมันแต้มใหญ่ไม่รีบหรอกไอ้เฮียเขาเรียกแซงทางโค้งใครรีบทำกันนะว่านี่
ไม่รีบสล็อตก็หมดก่อนละ
ไม่เป็นไร
สล็อตก็
100 ล้านอ่ะประมูลรถประมูลอ่ะ
ได้ทำ
ว่าไงสิ
10 แต้ม
กู100 ล้านอ่ะ10 แต้มทีเดียว
ครับผม
5สล็อตแล้ว
ได้ยินว่าไง
ขับไปซี่ขับไปซี่
แล้ว200ผมนะ
ได้
ให้ไปรับป่ะเดี๋ยวรถตู้ไปรับ
อย่างงี้โดนลดแต้มมาเนี่ยมาเนี่ยโดนลดแต้มบ่อย
เตี้ยใครวะ
ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเพื่อเอาแต้มอะไรด้วยผมโดนเรียกเข้าไปโดนส้นตีนเฉย
ใช่เหรอเขาเรียกเลยเหรอ
ลุง
ๆใช่
โอ้โห
ไม่ได้เป็นเล้าเหรอไม่ได้ใส่สูตรเล้าเหรอ
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เล้าไม่ได้ใส่สูตรเล้าเลยกูก็แค่ถามเขาก็แค่บอกว่าสูตรสีเหมือนกันกูก็เลยบอกไปว่าเหมือนตรงไหนลองไปเอาปากกามาวง
เป่าเบอร์อะไร
นี่ไงวงให้แล้ว
ตอนนั้นทำไมตอนนั้นไม่เหมือน
เอามีดมาวงให้เหรอ
โอ้ไอ้บอยเอ้ยสรุปหน้าแล้วมึงอะปากกามาวงไอ้เหี้ยไปแก
นี่ไงวงไว้ล่ะ
657 657
ตอบไปดีก็จบ
เบอร์อะไรวะ
เอ้าก็ถามเขาไงครับเหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงไม่ผิดตรงไหนอะ
เออเนี่ย
เอาปากกามาวงดิมันเหมือนตรงไหนอะ
เขาวง
ไม่ใช่เอามีดมาวง
เขาวงยังเขาวงยัง
อะไรนะเฮ้ยโอ้โห
ไหวปะบอยไหวปะกระเสาสีไหวปะ
ขอรอดู มันยังไม่ได้ใช้อะไรดิตอนเนี้ยก็คือ
มันยังไม่ทันได้จูนอะไรเข้าหากันเลยพี่เม้ง
คนบ้าน
แข็งอ่ะ
คนบ้าน
สู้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 ไปแล้ว
แต่ใจได้อยู่
เท่ายังพอลุ้นอยู่
ไอพี่แถมมันยังไม่ได้จูนอะไรกันด้วยพี่มาดี
ก็ศึกแรก
เลิกไปยังไม่ได้จูนเลย
ศึกใหญ่แล้วอ่ะไม่ย่อยๆก่อนนะ
ยังไม่ทันได้จูนยังไม่แต่ก็สู้ไปก่อนอ่ะ
กูมียาอยู่3 อัน
บอกเนื้อบอกแล้วพ่อเนื้อเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้เหี้ยกูไม่จบกูบอกแค่นี้แหละถ้ากูชนะขึ้นมานะ
ต้องเอา
กูเปลี่ยนสูตรของที่เป็นสีเหลืองแน่ จับหวยไอ้เหี้ย
เอาเลย
โอ้แต่โอ้มันเอาปืนยิงประมาณกี่กระบอกไม่รู้พี่มาดีกดพวกผมอะ
แล้วว่าของมันพร้อมจัดเลยดิ
มันกดแบบ
ตามหน่อยดิขายยากันเดนเซอร์ได้ปะ
ได้ รับจ้างขายยาด้วยหัก 20% เท่านั้น
เฮ้ยเฮียอย่าเข้าไปกูเข้าไปในนั้นทำไมเดี๋ยวกูติดคุก
แจ้งใบลุงหินอ่ะแล้วคนนั้นไม่ใช่แก๊งเดียวกันเหรอ
หลับแล้วเนี่ยอยู่ปะเนี่ยกลัวหลับเออหาข้าวกิน
แล้วมีแต่ตอนนี้ก็เป็นประชาชนใช่ป่ะพ่อ
เราเป็นประชาชนอยู่ตอนเนี้ย
ยังไม่มีบัตรแก๊ง
ยังไม่มีบัตรแก๊งเลย
แต่เราตีกับเขาก็ในนามแก๊งแล้วป่ะ
ถ้า
ตีกับเขาขนาด
ตีในนามแก๊งอยู่
เราตีในนามแก๊งแล้ว
เหมือนที่ลุงตีกับไอ้นี่ไงไอ้นู่
ตีกับใคร
ต้องเล่น
ตีกับเจ
ไอ้เนอะเราจะไม่ใช้วิธีการซึ่งหน้าเด็ดขาด
ใช่พ่อใช่ใช่
เพราะว่า
คนน้อยกว่าเฮียเสียเปรียบ
อยู่แล้ว
ต้อง
ว่าไงบี
ฆ่า ขืน
ไหวชิวมาหลายครั้งแล้ว
จะง่ายก็ไม่เอา
มันไม่ง่าย
มันไม่ได้ง่ายเว้ยพี่ต้องไปดูตอนไฟ
มึงไปเสิร์ฟอ่ะก็กูโทรหามึงบอกว่ามึงอยู่หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์
ก็เขาเรียกไป
ถึงบ้านเลย
เชือดอ่ะ
เขาเรียกไป
ไม่กี่คนเนี่ย
อยู่สองคนเองว่ะพ่อสามคนเองเนาะสามคนเองเฮ้ยน้อย
ถือ
ทั้งล้มทั้งแก๊งเลยพวกผมอะ
มึงแล้วมึงได้สู้ป่ะมึงได้สู้ป่ะ
สู้ไหมสู้ดิล้มไปเยอะนี่เสาร์อาทิตย์อ่ะ
ผมว่าได้ขี้อยู่พี่คิดดูแล้วกันผมมี
ตอนไปหน้าบ้านเขายิงกันเต็มเลย
ไม่มันเอาปืนกดพี่โอมมันเลยไม่ไหวไงเนิร์กไม่ได้สู้เลยเนิร์กโดนกด2-3ทีเหมือนล็อกเนิร์กอ่ะ
เอาสรุปเขาชื่อโอมเหรอ
ว่าไง
ใช่ครับชื่อเล่นครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา
ชื่อ NUU ใช่ไหมล่ะ
มึงไอ้นี่ไปก่อนเดี๋ยวกูรอออกตู้เดี๋ยวกูบอกอีกทีนึง
ไอ้แฟงก็รอดู NU
18 นาทีอ่ะ
จะดูไหมล่ะ
เอางี้
ไม่ได้ดูแต่ของบีก็พอแล้ว
โอ้โห
พี่โอม
หวานเกิน
เดี๋ยวผมมาพี่แป๊บนึง
ได้
ขอเมื่อแป๊บ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโอ้โหแล้วใครจะมารับเราวะเนี่ย
มีเดี๋ยวถามเบอร์ในดักแชทเราของ
คิดว่าเขาจะได้ดักปะพ่อคิดว่าเขาจะได้ดักปะ
โอ้ยเขาไม่ดักหรอกมั้งเลมมันก็ไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้นหรอก
ซึ่ง
ดักตู้ไง
ไม่ต้องกลัว
ไอ้ที่เนื้อเห็นคือแก๊งเราแม่งใจได้จริงอ่ะพ่ออ้าวใครอีกวะเนี่ย
โคตรโหดเลยอ่ะโคตรอันตรายอ่ะ
มึงรอรันเลยอ้าว
โอ้ย
จะไม่ใช่เพื่อนเราอีกแล้วเนี่ย
ต้องฟาร์มจริงจังแล้ว พี่โอมีเหล็กขายปะ
เดี๋ยวมึงไปเอาที่กูมี
จริงจัง
ก่อนจะหมดแล้วอ่ะ
ทันเหรอ
เอ้ามันไม่ได้ปลด limit ไง
ไม่ก็ตอนที่มึงไม่ตีมึงก็ไม่ทำเอาไว้ก็บอกมึงอยู่
ก็ให้เขาคิดว่าจะมีศึกมาแบบเนี้ย
ไม่มันต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามึงแบบพร้อมเล่นแค่ไหน
อะไรนะ
ครับเนื้อผิดเอง
ครับอยู่นี่เหรออ๋อ
ก็ไหวชิว
บ้านวัวเอง
แฟง
บ้านพี่เหรออยู่มานานแล้วเนี่ย
รถเล่นอย่างเงี้ย
ทำขายยากับ
ใครๆก็เรียกว่าราชา
ไหลขวด
ที่เนี่ย
ราชาตู้ปลา
วัวอยู่มานานแล้วในเนี้ยมีอะไร
ป่าพี่
พ่อ ถ้าเกิดเราชนะขึ้นมาจริงๆกับสีเหลืองไปเลยแซดอะ
จับเปลี่ยนสีแน่
สีเหลืองไปซะไม่ก็ถ้าสมมติมันอันนี้จริงๆอะพี่โอคิดว่าไงอะสีเหลืองไปซะ
มันใส่สีส้มมันจะได้ไปตีกับเอแซปต่อ
อะไรนะ
มันใส่สีส้มมันจะได้ไปตีกับเอแซป
เฮ้ยพี่โอ แต่ก็จริงที่เรื่องไฟเรื่องอะไรยังไม่ได้จูนเขาหากันเลย
บอยหมอจะชุบแล้ว
ครับ
มีใครฟัง <laughs> ไม่มีใครฟังหมอเลย
อ๋อแต่พ่อจะรันหรือให้เนิร์กรัน
ให้มึงรันไปเลย
ใครวะเนี่ย
น่าจะพยายามแหกคุกออกมา
รันอย่ารันอย่ารันเลยอย่ารันเลยอย่ารันเลยผมเองผม คนเดิมคนเมื่อกี้เลยครับคนเมื่อกี้เลย หนีออกจากคุกดีกว่า
ตะโก้
ชื่อตะโก้ครับตะโก้ใส่ไปแล้วหมอ
ไป
ตะโก้ครับตะโก้
มึงไปเอามันในคุกกลับมาตู้ปลาให้หมดดิ
ไปได้เหรอ
ก็เนี่ยมันเพิ่งจะนอนกลับมา
เออไปเอามันกลับมาสักคนสองคนดิ
เล่นวิธี safe ที่สุดอะพ่อ คนมี2ชิ้นก็เก็บ เก็บ แล้วเล่นชิ้นเดียว
กลัวเหรอ
ไม่บีมัน ใจมันมาใจมันได้อะมันก็จริงแต่ว่า แล้วมันได้อะไรอ่ะ
ยัง เรา คิดอยู่ติ๊กตอกติ๊กตอกปยายม
ต้องไปจัดระบบแล้วแต่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะถ้าเราผ่านสิ่งนี้ไม่ได้แม่งจะแบบแข็งขึ้นอีก ก็ได้สิ่งใหญ่มาอย่างเงี้ย
แข็งอะไรวะ
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
จะโดนนวดอย่างเดียว
บ๊ายบาย
สู้ๆนะ
ก็ใช่ไงพี่ก็ไม่เห็นเป็นไร สัมผัส
คือ
ประสบการณ์ใหม่ๆ อันอาวุธหายก็หายไงพี่ กลับมาอีกแล้ว โดนแทงมาแน่เลยชัวร์ อะไรนะครับ ติดคุกได้ไงหมายถึง
ว่า
อันนี้พี่เอ็มหมอ
ว่าไง
เนื้อ
ว่าไง
มึงสั่งให้ถอดสูตรเหรอ
ไม่สั่งให้ถอดสูตรแต่ผมบอกให้มันไปแอบกันไว้ก่อน มันบางคนไม่จะแต่งตัวเลยเฮีย
เพิ่งเริ่มเมื่อกี้เลย
เฮียแล้วใครบอกให้มันถอดสูตรเนี่ย
ใช่ไฟแรกเลย
ถ้ามันจะไฟอ่ะ
มันบอกมึงบอกอ่ะ
กูบอกให้ไปแอบเมื่อกี้ไปหาที่แอบกันก่อนอย่าแยกเดี๋ยวเป็นตัวหลุดใครบอกว่ากูบอกให้ถอดสูตร
แล้วใครบอกมันมีคนบอกให้มึงถอดสูตรเนี่ย
ใครพูด
เฮ้ยใครบอกให้ถอดสูตรเนี่ย
ชุบแล้วนะก็บอกเขาว่าไปถอดสูตรก่อนไงพ่อ
กูบอกตอนไหนมึงถามมันดิ
ใครบอก มึงฟังใครเนี่ย ไม่ต้องถอดไอ้เหี้ยมาตังมา
สรุปเล่นใส่สูตรเหรอ
เราก็หาไอ้นี่เอา
หาอะไร
น้องไปพลาดได้ยังไง
ช่วงเวลา คือตอนเนี้ยเราสามารถเล่นกองโจรได้ เพราะฉะนั้น การปลอมตัวก็อาจจะมีประโยชน์
จะสรุปยังไงจะใส่สูตรหรือ
ก็
ยังไง
ไปแรกๆก็ใส่ไปก่อน
โอเค แต่เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังพี่
กลับมาแล้วไอ้เด็ก เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยหนี
โอ้ย
ไม่เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นพวกกันลิงไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยหนีแล้ว
ไม่รู้
โดนมันต้มและ
ไม่เมื่อกี้
แต่พวกกัน
อันนี้ปากกระหลามไม่นี่ปากกระหลาม
คนละคนเนอะคนละคนเมื่อกี้มันถือไม้
ไอ้คนของเราถือไม้
ตาบอยแกเออได้ไงอะ
รีเฟกอะพี่โอเห็นรีเฟก
นิดนึงไปหาที่รวมกับเพื่อนก่อนเลย
โหด
รีเฟกอะ
เท่าไหร่ก็ไม่รู้
โคตรอันตราย
ถามไม่ได้แชทเลยเดี๋ยวว่า
รีเฟกอะ
ถามแล้ว
พ่อลูก
นี่มันท่านขุนนี่
ลุงเบื้องลุงเบื้อง
เอาลุงเบื้องไงลุงเบื้อง
ลุงต้องทำอะไรตอนเนี้ย
ต้องไปรวมกับแก๊งครับอย่าเป็นตำรวจครับลุงเบื้องรวมกับแก๊งก่อนถามเลยว่าแก๊งอยู่ไหนอ่ะ
โอเคลุงลงเปลี่ยนชุดเลยไหม
เดี๋ยวไปลุงเบื้องไปอยู่กับแก๊งก่อนครับก็ถามเลยถามแก๊งเลยครับ
เอาอะไรหรือเปล่ากินอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับไม่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โทรศัพท์มีหรือยัง
มีครับมีหมดแล้วมีหมดแล้วครับลุงเบื้องไปรวมกับแก๊งเลยครับ
นี่มึงจะไปไฟอีกเหรอเนิร์ก
ยัง
จะไปไฟเหรอเห็นใส่สูท
ขอร่วมคนก่อนแป๊บนึง
มันต้องรวมอยู่แล้วพี่โอม ตอนนี้เรายังไม่ได้จูนอะไรกันสักอย่างเลยพี่แก๊งอ่ะ แก๊งผมอ่ะยังไม่ได้จูนอะไรเลย
ขอแบบเป็นนักข่าวนะครับ
อดีต
ทำไมจะเป็น FC ตัวน้อยเหรอ
ใช่ครับอยากเป็นตัวน้อยครับ เดินตามรอยน้องเนิร์กครับ
เฮ้ย แซวแรงนะนี่บ้าจบเสาร์อาทิตย์ที่ตีต่อเลยได้ไหม
ให้จบขอจบกันเลยก็ได้
บอกแล้วถ้ามาอยู่เนี่ยพี่ก็ร่วมชะตากรรมไปแล้วอย่าบอกว่าอย่าบอกว่านะว่าแบบอยากร่วม ถ้าอยากรู้พิเศษหายเหรอ
ไม่กูไม่ได้ไปฝั่งข้างหน้าบ้านนะกูไปถึงก็ไปเจอมึงแล้วอ่ะ
นี่
มันเป็นยังไงวะ
ไหมคุยกันกี่ครับ
เออ
เลมว่าสีส่วนเหมือนนะ บอยไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอ๋อเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ไหมพ่อก็บอกว่าอ๋อไม่เปลี่ยนครับ อ๋อถ้าให้ผมเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนไม่ได้ครับโอเคเอาเลย มีแค่นี้ผมนึกวางโทรศัพท์กับพี่เอ็นดูไปแค่ประมาณนาทีเดียวเปิดเลย
จะขับมาที่เพิ่งถึงคอกหมูอ่ะ กูไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่แต่เนิร์กอะแค่กำลังสงสัยว่า ถ้าเขาเจ้าจริงๆทำไมเขาถึงไม่เอาวันสองวันแรกปล่อยให้ใส่ขนาดนี้เพื่อ
ผมไม่ใช่นี่ด้วยพี่ไม่ใช่เกียร์วงกระซิบ
แค่นั้นเอง
ผมไม่ใช่นี่ด้วยดิพี่โทษทีว่ะไม่ใช่สายคุยเยอะดิจะเปิดก็ search มา
ไอ้เนิร์กแบบว่าเนิร์กแบบเนิร์กก็แบบว่าบอกอ่ะเนิร์กก็ไปกระซิบกับเขาเข้าแบบเตรียมเปิดเลย เขาบอกว่าเอาไงดีเขาบอกว่ารอพ่อแล้วเอาเลย
โดนเปิด
ไอ้สัตว์ผมรู้แล้วหันหลังไว้แล้วกะวิ่งลงมาเล่นข้างล่างเลย เดี๋ยวสั่งยากันเทเซอร์
แต่สีมึงอะเหมือนจริง
ไม่เหมือนมันเข้มกว่าเยอะแต่ก็
ไม่มึงดูตอนกูอยู่โคอีใช่ไหม
มียังโดนอุ้มอีกปะเนี่ย
ไอชุดเหมือนบอกว่าอะไรนะฝนตกก็เหมือนตามกูยังโดนเปิดเลย
นี่ใครนี่ เออครับนี่ใครครับเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ใครครับอ่ะใครอ่ะ
เหมือนเราจะรู้อยู่
ผมเป็นโจรครับ
โจร
ใช่ครับแล้วโดนคนหมั่นไส้เขาอุ้มอะ
อ๋อ
คนที่ผมไปปล้นนะดิ
อ๋อ
กูรู้แล้ว ก็ไปเป็นโจรไงเราไปทำงานสุจริตไหมอะ
เอาปืนลุมยิงเนิร์กอ่ะ
อะไรคือการสุจริตที่พี่พูดถึงวะผมไม่เคยเห็นพี่ทำวะ
เอ้า ก็แบบไปตกปลาอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบบั้นปลายชีวิตอ่ะ
กูสงสารโจร
จี
เออว่ะ
จริง
เหล็ก ไม่ต่อหน้ามึงอาจจะเห็นกูไม่ทำงานเว้ย
ครับ
ๆคือ
ตอนกูทำก็ทำเลย
ไอ้ก๊อต
หนึ่งมึงอย่าไป
อ่ะ
อะไร
ฮัลโหล
มาก็ได้ดิ 657
ตอนนี้มันมีคนที่ยังไม่ได้ใส่ชุดอยู่ป่ะ
ว่า ไม่มี
ไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ มันเราไม่ได้ปลด limit กับมันเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะ มึงให้คนที่ถอดชุดอ่ะทำของรอไว้เลยได้
มึงดูตอนนี้เรามีแค่10 บวกไอ้บอยไอ้สัตว์
ก็คนที่มันไม่ใส่ชุดมันรู้เหรอไอ้เหี้ยแก๊งเรามีใครบ้างอ่ะ
มันมีเนี่ยเฮ้ยใครไปถอดชุด2 คนแล้วไปรับไอ้บอยหน่อยไอ้เนิร์กอ่ะ
ไม่ต้องไปรับไม่ใช่มารับหรอกไอ้เหี้ยให้มันทำของ
ไม่ต้องให้แล้วหวี
เก็บไว้ไอ้เหี้ย
โอเค
หวี
ให้มันเข้าเลเบลได้สะดวกอ่ะ
ถามจริง ฮะหวีเหรอ
ธรรมดาครับ
จี้หรือเปล่า ฮะ
ไอ้เหี้ยโจรตายอีก พี่ไปรับผมปะล่ะ
ได้เหรอ
ไม่จำเป็นหรอกพี่
2-1ปะล่ะ
แยกแยกแยกด้วยเขาถืออาวุธด้วยนะแยกศพไป
เปล่าครับเปล่าผมไม่ได้ถือ ผมแค่กดผิดเฉยๆครับ คุณพี่เม้ง
พวกนรกเนี่ยไม่น่าไว้ใจ
ออกยากออกยาก
โอ้โห พวกนรกเลยเหรอพี่เม้ง
อะไรอะอะไรอะทำไมอะทำไมอะเนี่ย
เออ ไว้ทำไมอ่ะ
เม้งทำทำไมอ่ะ ไม่พ่อคนเดียวพี่เม้ง
ไอเนื้อมันพ่อมึงนะ
อ่ะสักที เม้งทำทำไมอ่ะมาดิ
กูแทงแล้วเนื้อ
แต่ M9 มันพี่เม้ง M9 มันกี่ทีอ่ะ
ออก
สาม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 
เหมือนสวิตเบดไง
ทำไมรู้สึกว่ามันแรงกว่าซูเปอร์อีกวะ
อยู่ที่คนใช้อยู่ที่คนใช้นี่ สามก๊กสามก๊ก
แต่ว่าคือ
ครับพี่ชายขอซื้อต่อหน่อยดิ
ไม่นี่แก๊งไหนนี่
อันนี้นครบาลครับ
อ๋อโอเคครับ
เทอร์โบครับขอซื้อต่อหน่อยดิ
มีเมีย
เทอร์โบไหมครับขอซื้อต่อหน่อย
ไม่มี
เอาแล้ว
กระเป๋า194ครับ
เอ็นดูมีขายเอ็นดูมีทุกอย่าง
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ
ไม่มีแรงอย่างเดียว
เรียบร้อยจ้า
พ่อ ไม่มีค่ายไม่มีตัวพีไหนดีไปกว่านี้อีกแล้ว
จริง
นี่แหละคือบ่อฟาร์มเลย
เฮ้ยเอแซฟ ไอแก๊งเคออสที่มันจะเปิดมึงมันไม่เปิดแล้วมั้งเนี่ย โดนเปิดไปแล้วเด็
ไม่พี่โฮมสรรหา
ไอ้ก็มึงบอกไอ้คนที่มันยังไม่แต่งตัว
เดี๋ยวรอซับ
ให้มันคอยดูเลเบลไว้ด้วย
ทำทรงไปเปิด
เอาเลยเอาเลย
เบื้องมาแล้ว
เปิดเข้าตู้ปลาซะ
เพราะกูจะได้เข้าไปประกันไกลนึก
โอเคมึงดูจะเข้าเราไปเลเบลไหน
ยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
ไม่รู้ออกไหนเดี๋ยวบอกอีกที
194
เดี๋ยวกูให้ไปดูเลเบลในแล้วกัน
ได้
ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมครับ
กระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวโอนค่าสบู่ให้
ไม่เป็นไรครับ
868ครับ
ก็เกลือเดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ย
มีในตู้อ่ะเลเบลเต็มเลย
ก็เกลือ
ขอตังค์หน่อยพี่ได้ตังค์แล้วแต่สามหมดมัน
ขอบคุณครับ
ใช่เดี๋ยวช่วงนี้ลูกหลานกูเยอะด้วยดิ ไป
ขอไปสามขอผ่าไปได้ไหมอ่ะ จีบต่ออาทิตย์อ่ะ
รู้ว่า
จีบต่ออาทิตย์จ้า ไอ้เหี้ยนครบาลก็ลืมอ๋อ มันอุ้มมันสองแก๊ง
นี่อ่านปะ
รู้แล้ว
พี่กระเป๋าอะไร
น่าจะมีอุ้มมันสองแก๊งครับ
525
ผมก็ว่าอยู่ตำรวจ22ทำไมไม่รอดวะ น่าจะมีสองแก๊งอุ้มกัน อืม
ไอ้ไข่ ทำไมกระจอกจังอ่ะ
โห
ได้ไงอ่ะเฮ้ยถ้าแบบว่า อะไรนะ
มึงด่ากูเหรอส่ง
ไหนวะน่ะลุงอ่ะ
โทษทีครับโทษทีครับ
ลุงอยู่คนไหนเนี่ย
กูอยู่คันนี้
คันไหนคันนี้
คันทำงานอ่ะคันรถทำงานอ่ะที่แบบคนขยันน่ะ
อ๋อขยันเกิน
แต่จริงๆก็อยู่แล้วนะแต่แค่กูเป็นคนขยันไง
ใช่หรือเปล่า
ขยันที่อะไรอย่างจนเลย
เอาจริงนะเว้ยเอาจริงนะเว้ยถ้าแบบว่า
กลับมาละ
ไม่พร้อมอ่ะเอาสูตรมาให้กูใส่ก็ได้นะเว้ยสีเทาอ่ะ
ว่าไงครับ
ยังไงตาบอย
กลับมาแล้วไงไอ้ตัวที่
จะหยุดดื้อหรือยัง
ลุงพร้อมหรือเปล่า
คงไม่อะครับ
พร้อมหรือเปล่า
มีอีก5 คนนะที่เป็นศพอ่ะคุณไม่รู้ GPS นี่ใช่ไหมก็เลยจะโทรมาบอก
คงไม่ครับ
เด็กใหม่อ่ะมีคน
คุณคิดว่าผมเป็นคนยอมคนง่ายๆเหรอครับไม่คุณคิดว่าผมเป็นคนยอมคนง่ายๆเหรอ
ก็ไม่คิดว่ายอมคนง่ายๆหรอก
เอามาเจอกันหน่อยได้
ก็ผมไม่ยอมครับทำไมครับ
ได้ปะ
ทำไม
ไม่เอา
อย่าให้ถึงทีผมแค่นั้นเองครับ
ต้องไปคุยกับบอสเลยต้องไปคุยกับบอสต้องไปคุยเจ๊
คุณมันไม่ได้เป็นทีคุณเสมอไปหรอกครับคุณเล็มๆ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมบอกแค่นี้
ผมตัดสินใจอะไรได้ผมตัดสินใจไม่ได้
ก็กูจะเอาอ่ะก็กูจะเอาอ่ะ
คุณก็ต้องไปถามเพจผม
กูไม่ถามแล้วไม่ถามแล้วแต่กูจะเอา
ไปจัดการเองผมส่งรับผิดชอบเลยไม่ได้
กู
จอดรถดีๆบิ๊ก
เอาแค่แบบ
ขอโทษครับหมอ
เซตใหม่อะเซตที่แบบว่า
ว่าไง
ไฟน้อยๆอ่ะไฟน้อยๆอ่ะ
ไม่มีเบื้องดูอยู่
เดี๋ยวกูไป
ไม่รู้ดิ รู้สึกว่าแบบว่า
เดี๋ยวกูบอกกูเลย2 นาที
คฤหาสน์ก็มีแล้วรถประมูลก็มีแล้วอะไรเงี้ยกูก็แก๊งเล็กๆอ่ะบ้านไม่มีอ่ะ
รถประมูลมีไหน
4 5 6ไลเกอร์ไลเกอร์เอ็นแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอา
ก็คือเอาเป็นว่า ถ้ามึงไม่เอา เดี๋ยวกูไปเอาเอง
ได้ต้องไปคุยกับเจ๊เองครับผมตัดสินใจไม่ได้
มีอาวุธก่อนเนาะ
ไม่คุยแต่กูมีแค่เนี้ยกูเอามึงได้ปะ
ไม่ต้องครับ
เอามึงได้ปะ
ไม่อะไรขนาดนั้นหรอก
ไม่บอกใจเหรอ
ใช่
ธรรมดาอยู่เลย
พี่บอยเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบ
แต่กูหยอกแล้วกูหยอกแล้วมึงไม่ต้องกลับมาแล้วกูหยอกแล้ว
โอเคมันไม่ไปแล้วนะ
ไม่ต้องไปแล้ว
ทำไมจะใส่ จะไม่ใส่สีเทาเหรอ
ใช่จะใส่สูทเทา
เขามีปืนด้วย
เยอะแยะเลยนะสูทเทาไม่ใช่แค่นครบาลนั้นอ่ะ
ไม่ก็อยากใส่เทาอ่อนอ่ะ
นี่แบบนี้นครบาลเขายอมเหรอคนอื่นใส่สีเทาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมตัดสินใจไม่ได้อ่ะ
ไอ้เรื่องไอ้เทากับซิกซิกอ่ะเคยคุยกันเล่าผมเป็นคนไปคุยเองนี่แหละตอนนั้นอ่ะ
คุณมีจบแล้วมีแก๊งไหม
นั้นผมบอกเลยก็ได้ผมมีแก๊งครับ
เอาโกหกผมทำไมอ่ะ
ฮะ
ลุงไม่ไปทำงานเหรอ
ผมทำไมหรอ
ก็อยากให้
ก็ไม่มีอาวุธตี
ไม่อยากให้มันเดือดร้อนถึงแก๊งไงผมเลยยอมโดนคนเดียวไง
แล้วมาปล้นผมทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ปล้นคุณผมปล้นเพื่อนคุณ
นั่นแหละครับเหมือนกันแหละ
อ๋อครับ
ก็ตึงอ่ะ นี่ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่ ผมพูดตามความจริงไง
อันนี้หัวหมาป่านี่ใครอ่ะ
ใช่ถอดหน้ากากใช่ปะ
ได้ครับ
พีเตอร์เรา
เอางี้แก๊งไหนดีกว่า
ตอนนี้
แก๊งไลเกอร์ครับ
พี่กับผมอ่ะสองคน
โอเคครับไลเกอร์ใช่ไหม
แก๊งอะไรวะ
แก๊งเพิ่งเข้าใหม่
เฮ้ย
ใช่ครับ
ไม่แล้วทำไมคุณ
โคอีไปไหนพี่
คุณพร้อมกันแล้วเหรอ
ไม่ผมไม่รู้เป็นใครไง
ไม่ถ้าคุณไม่พร้อมอะคุณเอาผมก่อนก็ได้นะแก๊งคุณอะให้ทั้งแก๊งเลย
เฮียสภาพชุดสูทยัง
เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้เลยอยู่ไหนนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะว่าผมอยู่ไหนเนี่ย